นับก่อนเป็นผ้านับ
นับน้ำเด้อนับน้ำเด้อ เอาเจ้าภาพเพิ่นมาจ่ายแล้วครับ
ดีเด้
เป็นผ้านับเป็นบ่ผ้านับกับว่านับ
จะโก้สงกรานต์ได้ว่างอยู่บ่มาจาก
แม่เจ้าภาพ เอาสงกรานต์ต่อเลยบ่
การจังหว่างวันที่15มื้อเดียว
เออ
เอาคือว่างนะ ม่วนปานนี่คือว่าง
แม่
รถเฮ็ดใหม่
เออ15มื้อเดียวเด้
เออเหลืออยู่15โอเคครับ
บุญพระเวทเดือน4มีไป เอา บุญพระเวทเอาไป
เอาที่ค่ะวันที่3ป่างว่างวันที่3
อ๋อที่ฉลองอันรางวัลที่หนึ่งบ่ โอ้ยว่าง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 
มากครับ
เออถ้าถึกนะ
เลขหลายกับที่จ้าง
เออ บ้านกุดคอง พี่เข็มเพิ่นเอาทุกปีเด้อนี่บ้านนี่เพิ่นมีรถแห่ทุกปี แม่งยังล่ะน่ะเออพ่อใหญ่
แข่งกีฬา
เออ ขอบคุณท่านเจ้าภาพนะครับ
เหลือวันที่15
สงกรานต์เพิ่นติดต่อไปแล้วเนาะ15ว่างเด้อ
ว่างว่างตลอดเล่นป่ะ
ว่า ผู้ใดมาเอากะ หาบ่ทัน
ว่า พวกเขาอาจจะว่างแล้วพี่ซ้อว่างตลอด
ว่าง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 
ขอบคุณหลายๆ
ครับเป็นจังได ตื้นตันดังโอ๊ตตื้นตันใจพอมาเห็นบรรยากาศเออ
ตันใจครับตันดังหลายมือแล้ว
เออ
แต่ว่ามามือนี้ตื้นตันใจ
ครับ
มัน ก็ จะรู้สึก
ได้
ดีแม้เวลาไปใช้กะเสียงตอบรับเพิ่นกะมีแต่ผู้ย่องว่า
ครับ
ใครแน่ดีจังซี่นะ
ครับ
แต่แค่ได้ยินแบบพี่น้องชม พวกผมก็ดีใจแล้วอะนะ แต่ว่าก็ถ้าดีดีก็หันจะ จ้างต่อก็ได้
เออ
แต่ว่าบ่หันผู้ใหญ่น่ะเพิ่นยังไม่ได้มันบ่
ด่า
ผู้ใหญ่น่ะเพิ่นยังไม่ได้ เออ
พวกก้อยเล่นเศร้าเลยจังไหนจังยางมาด่า
ดาวา
จะได้ครับ
ดาวา
พวกเจ้าที่มาตรฐาน
โอ้ดาวาโอ้ยบ่แม่นดาชมนั่นน่ะ
ชมบ่นะ
ค่ะมาตรฐานชมว่าสิเว้าความจริงได้บ่เนี่ย
เออครับ
ผมนั่งพ่อหมู่เจ้าขึ้นเริ่มเล่นเนาะคือผมก็เป็นคนของใช่นี่แหละ
ครับ
ผมก็นั่งอยู่กับน้องๆกลุ่มเพิ่นจ้างครับเนี่ยเพิ่นว่าเอ้าหมู่เจ้าเรียนได้ไปครึ่งหนึงไอ้เพิ่นคือเล่นดีแท้ แต่เพิ่นบ่จักคณะเฮาดอกตั้งใหม่เนาะเอ้าแบบเพิ่นว่ามันจวดมันหาวตลอด
ครับ
เขาเจ้าเลย ถามนั่นล่ะก็ถือว่า ผ่าน ผมในพื้นที่ได้เนี่ยผมถามจาก ซุ่มน้องๆในพื้นที่
ต้องขอบคุณพี่สอเลยวันนี้เพราะว่าพี่สอมานั่งสังเกตการณ์ให้
ครับ
ต้องขอบคุณพี่
นั่งตัวตีกันสองเทีย เชี่ยวว่าสันหมู่เจ้าได้เบรกแล้ว เขาหยุมหัวกันไปตีมันฉลาดเด้ มันหยุมไปตีข้างร้านค้ากับมันหยุมตีข้างนั่นมันบ่ตีหน้าห้านก็เลยบ่ได้เบรก
ขนาดห้านในเบรก
เบรกก็ดีได้เขาจะได้เศร้ามีแห้งเนาะ
อันนี้คือพยายาม ซ้อมกันมานี่ ฝึกกันมานี่คือมีแต่จวดอย่างเดียวใส่
ครับ
พยายามไหลสกิปมันได้
เพราะว่า จังหวะงานนี้มันเป็นงานอันนี้ได้พุกมันเป็นงานกีฬาเป็นงานเยาวชนมันเข้ากับสคริปต์นี่จะน้องๆหนุ่มๆนี่หนุ่มๆเออหนุ่มๆเออ
สีน้ำแน่
นี่แต่
หนุ่มๆเลยที่ขามไปหมดเนาะ
เออ
บอกผู้อื่นเขานุ่มหมดเราเต่าผู้เดียว
โทรศัพท์เฮาเด้มาถ่ายคลิปเพิ่นแน่
นี่เด้
ไม่อีกเครื่องนึง
เจ๊งตลอดเลย
อีกเครื่องนึงอยู่เสา
เครื่องนึงอยู่พุ่นแล้วกับ
เอาบ่ทันลงไล่ติดู
ลงแล้ว
ลง
โอ้ไปเอาไม่พอแน่
ไอ้คลิปเขาถ่ายกันอยู่หั่นไหล2,000กว่าและเด้ นี่คลิปหยุดข้างรถตู้
รู้บ่
เออ
จะหึงบัง
ถ่ายแต่มาฮอดตอนแรกนั่น
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณพี่สอขอบคุณหมอนุ้ยครับวันนี้ครับมาให้กำลังใจคือเก่า
ครับ
เพราะว่ามาแถวนี้ก็รู้สึกว่า ไปถามมาแถวกาฬสินธุ์เนี่ยจะเจอพี่สอเจอหมอนุ้ยตลอด
ครับ แล้วก็
ให้กำลังใจ
เป็นบ้านอาจารย์ที่
ที่แม่
มือมิก
ครับที่เรียกว่ามันสีว่างนะที่เรียกว่ามันสีว่างนะ
เราบ่ว่างจังเนี่ยเราต้องไปงาน
เราว่าอันอยู่บ้านเราอยากได้รถก็เลยเอากับพอดีตัวว่างกันว่างมือนึงกับมืออื่นจะไปหน้าเชือกอีก
นาเสือกสารคาม
เมียน
อ๋อ
เดี๋ยวว่างที่เรียกว่ามันวันที่3สิบ่ว่าง
ครับ
บ้านนี้วันที่3ว่างบ้านนี้
เออ
ครับกันพี่น้องไม่ยังไงว่างครับว่าง
บ่คือเพิ่นว่านั่นล่ะถ้าเพิ่นถือกหมานวันที่2มื้ออื่น
โอ้
บ่ว่าแต่เพิ่นถ้าผมถือกผมก็เอา
วันที่3มื้อ
มา
เอาที่มือที่3บ่ต้องว่างเลยแต่ว่าผมถือ
อ่าเออเออ
ไม่ผมรัก
ไลฟ์สดกับพี่น้องบ้านเฉียวเฮา FC เฮาก็เบิ่ง200กว่าผมทั้งเบิ่งไลฟ์สดช่องพี่เข็มทั้งถ่ายคลิปไว้พี่น้องเบิ่งผมบ่ได้ไลฟ์สดนี่มาเป็น4เดือนละ
โอ้ครับ
ผมเห็นมันบรรยากาศดี ผมก็ไลฟ์สดไปด้วย
ครับ
ไลฟ์สดด้านหน้าให้มุมเต็มของพี่เข็มจะด้านข้างเนาะ
ครับ
เออผมก็เอาด้านหน้าคนก็ดูดี
เบิ่งเขาไปร้อยเอาที่พี่ซอย
เอาไปเออไปเอาเด้ไปเอาเลยอยู่ในไลฟ์สด เพราะว่ามุมเต็ม ผมจะเอามุมเต็ม FC ซูมเข้ามาเต้นหน้าห้านนั่นสิครับ เพราะว่าวันนี้ไปจังไหนกินข้าวกินน้ำใส่
เอาน้องนอนอยู่นี่
เอานอนนอนนี่
แม่นอนอยู่บ้านอาจารย์ที่ขึ้นกับว่านอนอยู่นี่ขึ้นกับนอนอยู่นี่ไม่ได้ก็สินอนอยู่นี่ยังมื้ออื่นยังถือผ้ากันไป
สินอนบ้านอาจารย์ที่ก่อน
พากันนอนอยู่รถ
นอนรถ
เนี่ย
ไปซื้อเนื้อมาให้ก้อยให้น้องๆก้อยไป เดี๋ยวสิไปซื้อเนื้อมาให้
ทำไมได้นอนที่นี่
เอาบ้านอาจารย์ทีมือมิก
ก็ใช่ แต่ว่าทำไมไม่ไปนอน
ก็คือปกติก็จะไปจอดนอนตามปั๊มอะนะ
เออ
เพื่อที่ว่าจะได้อาบน้ำอาบน้ำล้างหน้ากัน
เดี๋ยว
เพราะว่าห้องปั๊มมีห้องน้ำก็เลยน้องๆนอนนักดนตรี
โอ้แต่นอนเนี่ย
ผู้พงศธรจะไปดูหน้างานจะได้ไปน้ำรถแห่
อ๋อครับ
เนี่ยเพราะว่าส่วนนักร้องผู้หญิงเพิ่นว่าสะดวกอยู่การอาบน้ำแต่งเนื้อแต่งตัวก็เลย
เพิ่น
ไปน้ำรถตู้
ครับผู้หญิงตัวบางล่างเล็ก เดี๋ยวสิเป็นเจ้ารูปสิเป็นเจ้ารูป พวกอยู่กับมันรถแห่ยันวะ
เจ้าภาพ
เดี๋ยวสิเป็นเจ้ารูปเดี๋ยวสิเลี้ยง เนื้อเรื่องก้อย เออเดี๋ยวสิไปซื้อ เออเดี๋ยวสิไปหา
เอาไปหน่อยไปนอน
กินกับน้องๆก่อนไหม
ได้
เดี๋ยวสิไปซื้อเนื้อกิน เอาปลาให้เราก็ได้ตัว เถียงกันแล้วได้อมันล่าสุด
มันบ่แม่นเถียงกันมันเป็นการนี่ห้า
ใช่ใช่ใช่
เป็นไงที่เราจำได้ไงว่าเออว่ากินอะไร
เอ้า ล่าสุดอุ๋งอิ๋งกับมาวันนี้
เราบ่กิน
นี่ล่าสุดอุ๋งอิ๋งกับมา เออเอานี่คอนเทนต์อุ๋งอิ๋งมาเอออุ๋งอิ๋งมาดูรถแห่พ่อเข็ม
ผมมีแนวสิบอกอยู่
เออ มา
เนี่ย
เนี่ย
ผู้นี่ล่ะ
ผู้นี่มา
ที่ได้ขึ้นเหยียบรถผมอยู่หรอกยังมือ
น่าฟังไว้นี่ ผู้นี่ล่ะ
ในเพิ่นได้สั่น
ผู้นี่ล่ะ
ที่ได้ขึ้นเหยียบรถให้ผมอยู่จังมือ
ติดใจล่ะติดใจล่ะเดี๋ยวนี่หัวนี่เลย เออนั่นละนั่นละ
กระจกของ
กระจกอันนี้ก็ได้เนี่ยกระจกนี่ก็ได้ เออนั่น
กระจกของนี่กันละ ถูกต้องแล้ว
พ่อเข็มนะครับพ่อเข็มได้รูปอีหลาติดเนี่ยเออกระจกของนี่แหละถูกต้องแล้ว
นี่เป็นตรงกลางเลยเด้อปังๆเด้ออีหล่าเอ้ยพ่อปังๆเด้อลูกเด้อ
ปัง
อุ๋งอิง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 เออเป่าห้องมีแก่พ่อ เอองานอยู่ใจเหรียญงานอยู่ใจกายคนชื่นชมคือชมอีหล่านี่ล่ะ
เออ
คนล่าก็จะมีปัญหา เออมีเสียงออกมากับเสียงดีๆคืออีหล่านี่ล่ะ
เออ
เออเอาปังๆพ่อปังๆเด้อลูกเด้อ
ล่าสุดพ่อเข็มได้ สติ๊กเกอร์อีหลามาติดรถแห่เดี๋ยวขออนุญาตนำจังหน่อย นี่ครับ อุ๋งอิงนะครับ ไอ้เฮงปังๆคืออีหลาเอาสั่นพ่อเข็มมา เอาคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้เดี๋ยวไปหาแนวกินแนวอยู่แนวกินหาซีนหาไข่หาปลาบ้านอาจารย์ที่เนาะ
ครับผมน้องๆก็ติดจอดที่นี่ล่ะ
เดี๋ยวใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆโอเคครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ
ขึ้นรถจอดที่ไหนรถ
นี่อีหลาก็มา ขนลุกครับขนลุกพอเข็มติดแล้วเอาคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
รถให้น้อง